สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้าสามตะโกที่คุณแม่ที่น้องสาวทอนะคะน้องสาวสองคนทอนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์วันนี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ เป็นผ้า สามตะโก เรียกลายรวมดาวก็ได้หรือน้ำไหลก็ได้นะคะเป็นการผสมค่ะทอผสม นี่ค่ะ มีโฮลนะคะมีดอกพิกุลนะคะโฮลดอกพิกุล มาทอรวมกันนะคะ นี่ค่ะ ผืนนี้นะคะรวมหลายผืนหลาย รวมสองลายนะคะสองลาย ผืนนี้นะคะรวมสามลายนะคะประมาณสามลายมาทอ รวมกันนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะมีแบบลายเดียวแล้วอันนี้ก็เลยเอามาแยกลายนะคะ นี่ค่ะให้เกิด ลายใหม่นะคะ เป็นผ้าสามตะโกนะคะเล่นลายแบบนี้มีโฮลพิกุลนะคะมีโฮล นะคะเหมือนโฮลปลายขนองนะคะอันนี้ก็เหมือนโฮล ดวงมัน นะคะเอามาทอรวมกันค่ะ เป็นลาย รวมดาวตั้งใจทำ สนใจทักมานะคะให้ราคาพิเศษ 1,800 บาทค่ะวันนี้ลดราคานะคะ 1,800 บาท อาบน้ำยาส่งฟรี อันนี้ลงมากเลยนะคะราคาลดเยอะเลยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้เป็นโฮลนะคะสามตะโกโฮลที่น้องสาวเพิ่งตัดมานะคะ อีกผืนหนึ่งนี่ค่ะ อันนี้เป็นโฮลโบราณผสมดอกพิกุลค่ะ โฮลโบราณผสมดอกพิกุลนะคะทอรวมกัน ทอให้เกิดลายใหม่นะคะนี่ค่ะ ดอกพิกุลอันนี้โฮลนะคะมาเล่นลายกัน นี่ค่ะ เกิดลายใหม่นะคะให้เกิดลายใหม่สวยๆเลย ลายโฮลผสมลายดอกพิกุลนะคะ นี่ค่ะ ราคาเบาๆนะคะ 1,800 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ 1,800 บาทอาบน้ำยาส่งฟรี เรา ทำราคาเพื่อให้เราอยู่ได้นะคะ ราคาถูกมากๆเลยค่ะ เห็นใจ คนทอผ้าด้วยนะคะตอนนี้แบบ พวกเราลำบากมากเลยนะคะ ถ้าพออุดหนุนได้อุดหนุนไปเลยนะคะ ที่บ้านทอเองค่ะผืนนี้น้องสาวทอค่ะ อีกผืนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะผืนนี้คือโฮล แปรขนองผสมกับดงมันนะคะผสมดงมันค่ะ แล้วก็ดอกพิกุลผืนนี้ผสมแบบนี้ค่ะ นะคะแบบนี้ เป็นผ้าสามตะกอนะคะน้องสาวทอค่ะ โฮลแปรขนองนะคะดอกพิกุลโฮลดงมันนะคะ ผสมกัน นี่ค่ะ สนใจทักมานะคะ 1,800 บาทค่ะ 1,800 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ นี่นะคะ ผืนต่อไปค่ะ นี่ค่ะ โฮดงมันดอกพิกุลนะคะ ผสมกันค่ะผืนนี้ นี่ค่ะ โฮดงมันกับดอกพิกุลนะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ โฮดงมันผสมดอกพิกุลนะคะ เป็นลายโบราณที่น้องๆทอมาค่ะให้ช่วยรับไปไว้ใช้นะคะ สนใจทักมาค่ะ 1,800 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นโฮแปรขนองค่ะ นี่โฮแปรขนองที่คุณแม่มัดหมี่ไว้นะคะน้องสาวเป็นคนทอน้องเขาเล่นลายแบบนี้นะคะ สีออกกรมท่าค่ะ เพราะว่าเขาทอสีกรมเข้ามานะคะ นี่ค่ะโฮแปรขนองนะคะ นานๆจะมีมานะคะ นี่ค่ะ ออกสีกรมนะคะผืนนี้ ท้องผ้าเป็น นี่ค่ะ โฮแปรขนองค่ะ คุณแม่มัดหมี่เองนะคะ โฮแปรขนองนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 2,000 บาทค่ะผืนละ 2,000 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ราคานี้คืออาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สีสวยค่ะนี่ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้โฮเปรขนองอีกผืนนะคะอันนี้ ท้องผ้าออกแดงๆนะคะออกแดง นี่ค่ะโฮเปรขนองนะคะ นานๆจะมีมานะคะโฮเปรขนอง นี่ค่ะ เจอแล้วรีบเก็บไว้นะคะเพราะคุณแม่ยังไม่ได้โทรมัดหมี่อีกเลย นี่โฮเปรขนองนะคะท้องผ้าออกสีแดงนะคะ ออกแดงๆนิดนึง สนใจทักมานะคะ 2,000 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ นี่ค่ะ ผืนต่อไปนะคะ โฮแปรขนองอีกผืนนะคะผืนนี้นะคะท้องผ้าออก สีเม็ดมะขามนะคะผืนนี้ออกเม็ดมะขาม เป็นโฮแปรขนองอีกผืนหนึ่ง นี่ค่ะ ผืนนี้ท้องผ้าออกเม็ดมะขามมากกว่านะคะ โฮแปรขนองนะคะ 2,000 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะทักมาค่ะโฮแปรขนองนะคะผืนต่อไปค่ะ เหมือนโฮประกับพงานะคะอันนี้เป็นโฮอีกแบบหนึ่งนะคะ เหมือนเปรขนองแต่ว่าเขาลงสีต่างกันนิดนึงนะคะเป็นเลยออกมาแบบนี้ คล้ายๆโฮเปรขนองเลยค่ะ นี่ แต่บางคนจะเรียกโฮประกับพงานะคะนี่ ผืนนี้มีสีโทนขาวออกเยอะนะคะ นี่ นี่ค่ะ ลายเต็มผืนนะคะโฮลแบบนี้ อันนี้ก็โฮลนะคะโฮลเบะเหมือนกัน สนใจทักมานะคะ 2,000 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปค่ะ โฮดงมันค่ะ โฮแบบนี้ค่ะ คือตระกูลเป็นผ้าตระกูลโฮลค่ะแต่เพียงแต่เล่นลายนะคะเล่นสี นะคะแบบนี้ นี่ค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ ลงสีได้สวย เป็นผ้าฝีมือคุณแม่หมดเลยนะคะ คุณแม่มัดหมี่หมดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุดหนุนผ้าไหมที่คุณแม่มัดหมี่น้องสาวทอด้วยนะคะ สนใจทักมาค่ะ 2,000 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆนะคะ อุดหนุนคนทอผ้าด้วยนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ